เดี๋ยวเราจะสุ่มด้วยงบนะครับทุกคน 50,000 เพชรนะครับทุกคนเรามาดูว่า 50,000 เพชรนี้นะครับผมเราจะได้รถลูกพรุนนะครับผมกี่ตัวกันนะฮะ เชี่ยมา มา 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 โอ้ เป็นไงล่ะกูดวงไม่ดีแต่แมวกูดวงดีเว้ย <laughs> มาเลยครับ คุกกี้เราลูกพรุนนายอร่อยมากเฮ้ยเฮ้ย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมและตอนนี้คุณก็มาอยู่กับการสุ่ม Cookie Run Kingdom นะครับผมในตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมรสน้ำลูกพรุนลูกพรุนอย่างนั้นเหรอพูดถึงลูกพรุนแล้วความทรงจำสมัยเด็กๆย้อนมาเลยนะใครเกลียดลูกพรุนบ้าง มันเป็นเหมือนรสชาติที่เด็กมันไม่เข้าใจอ่ะผมกินลูกพรุนแล้วผมไม่เข้าใจว่าเรากินเจ้าสิ่งนี้ไปทำเชี่ยอะไรรู้แบบเปรี้ยวๆเหมือนอ้วกอ่ะอะไรปะ คือตอนผมงงมากว่าผมกินทำไมผมไม่เข้าใจเลยจนแบบพอโตมาอยู่ประมาณแบบมัธยมหรือมหาลัยแล้วเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อรสชาติเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยมันไม่อร่อยมากต้องไปลองดูมาเดี๋ยวเราจะสุ่มด้วยงบนะครับทุกคน 50,000 เพชรนะครับทุกคนเรามาดูว่า 50,000 เพชรนี้นะครับผมเราจะได้รถลูกพรุนนะครับผมกี่ตัวกันนะฮะ เหมือนเดิมไม่พึ่งดวงแมวแม้ว่าช่วงนี้ไอชอปเปอร์จะติดผมก็ตาม อ่ะเรียบร้อย เฮ้ยสองตัวมีสิทธิ์ลุ้นดู เฮ้ยได้เสร็จแล้วว่ะเฮ้ยเร็วเนี่ยเร็วเนี่ย ไปต่อเลยน้อง มันทรมานเจียนตาย โอเค ไปอันนี้ของฟรีอยู่นะเฮ้ยเชี่ยมา มา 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 วี เชื่อผมดิไอการที่มันมีโหมดใหม่ มันก็มี super epic มาได้ง่าย 1,000,000% ไม้ลูกเพจมันไส้เหรอวะ
หาสุดยอดนักปรุงยาเจอหรือยังล่ะ
โอเคครับทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่กับ stream หน้านะครับผมในวันนี้ขอบคุณครับไม่ใช่ทุยไอ้เหี้ยทำไมได้ไวจังวะเฮ้ย
ไม่มีใครบอกว่าต้องพึ่งเวทมนต์เสมอไปนี่ไม่ใช่หรือไง
เร็วมาก เร็วมากทุกคนเร็วมากได้แล้วจริงเหรอสุ่ม3ครั้งได้แล้วผม 60,000 ดาวได้แค่2ดาวเองครับเพราะเรามันอ่อนยังไงล่ะตอนนี้พี่มีเป้าหมายแล้วพี่จะแค่ 50,000 แล้วเกิน2ดาวมา ลุยต่อเลยถ้าไม่ได้เกิน2ดาวไปใน 50,000 ด่าผมว่าโคตรเกลืออภิมหาเกลือซุปเปอร์เกลือเลย ไอ้เหี้ยมันก็ได้ไวเกินนะเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นเพราะว่าเกมตูดที่เราเพิ่งเล่นมาทุกคน ต่อเลยนะต่อเลยนะรอบที่5นะครับผม โอเคเรียบร้อยเกลือตึงๆตอนแรกนึกว่าผู้หญิงจริงไอ้ Cookierun นี่มีแต่ตัวละครที่มันเหมือนแบบมันดูไม่ออกแล้วคนว่าสรุปมันเป็นเพศอะไรกันแน่นะโอเคได้เวลาเสียตังค์จริงนะครับทุกคนไป Easy หนึ่งตัวเน้นๆหนึ่งตัวเน้นๆอย่าด่าเกมกากนะผมเกมที่รักผมอะ ไม่ใช่เกมกากครับ ผมพอจับทางคุกกี้ที่จะมาในวันนี้ได้แล้ว มันจะมาที่เกี่ยวกับหน้าร้อน มะม่วง หน้าร้อนเดี๋ยวมันจะต้องมาอะไรประมาณนี้ทะเลเกลือขาวๆร้อนๆซอสพริกมาล่าเชื่อกูมาแต่คุกกี้รสมะม่วงนี่ไม่เคยติด meta เลยนะครับตั้งแต่แบบว่าออกมานะครับมีแต่ความน่ารักความเท่ทั้งนั้นล้วนๆเลยนะผมล้วนๆเลย ล้วนๆเลยโอเคงั้นข้ามเลยแต่ผมชอบมะม่วงนะผมพยายามแบบ ยัด ไม่พูดเยอะดีกว่า เจ็บคอ ไม่พูดเยอะดีกว่าเจ็บคอน้อง แอคไปหนึ่งที
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไป7 วัด
โทษทีนะน้องตัวที่สองมาแล้วครับหนึ่งดาวไปแล้วคุกกี้รสน้ำลูกพรุนฉันมี buff เกมตูดยังไงล่ะ <laughs> เกมตูดนะคอยช่วยเหลือฉันเสมอต่อเลยครับผมตัวที่สองมาแล้วนะครับตัวที่สองแล้วนะครับเอ้ยผมกี้ผมสุ่มด้วยเท่าไหร่วะ9เอ้ยเชี่ยมาอีกว่ะเฮ้ยมันมาอีกแกมันมาอีกมันมาอีก โทษนะ ดวงเรามันผิดกันอะอิจฉาได้นะตอนนี้ทุกคนอิจฉาผมได้ผมอิจฉาผมได้ผมว่ารอบนี้3ดาวเชื่อผมผมสัมผัสเลยวันนี้มี3ดาวชัวร์ ลูกพูน อันนี้ทีมงานหลับอยู่เหรอครับผมอยากโดนทีมงานแกล้งว่ะทีมงานหลับอยู่หรือเปล่าปกติทีมงานจะมาร้องทุกครั้งที่ผมสุ่มกาชานะหรือว่า ครั้งหน้าถ้าผมสุ่มกาชาผมต้องเล่นเกมอื่นก่อนแล้วก็ค่อยเล่น Cookierun ผมจะได้ไม่โดนทีมงานคอยดักแกล้ง ผมจะได้ไม่โดน GM snipe
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
ที่ผ่านมา GM อะเขาดัก stream กู กูรู้ trick แล้ว <laughs> ถ้ามันจะ peak บ้างนะผมได้ Legendary สักตัวหนึ่ง เรียบร้อย เกม ไปเลยต่อเลยไม่เสียเวลา โอ้โห โอ้โห3ตัวนี้ไม่ต้องสืบ เอ้ย GM ลาพักร้อนสงกรานต์แน่เลยหวังว่าแฟนพี่จะไม่ให้พี่ไปนอนนอกบ้านนะเฮ้ยสบายใจได้อันนี้ เงินในเกม ไม่กูลืมหรือเปล่าผมลืมตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล อากาศร้อนๆอย่างนี้รับลาเต้สักแก้วไหมครับรับแบบลาดลงหัวเอาไหมครับ แบบลาดลงหัวแล้วก็ถุยน้ำลายลงไปด้วยเอาไหมครับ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  ต่อเลยไปเริ่มหยุดแล้วนะทีมงานกลับมาแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนมีคนไปแท็กเพจทีมงานมาหรือเปล่าไม่ต้องแท็กมาครับไม่ต้องแท็กมาดูกูเริ่มหมดแล้วเนี่ยเริ่มหมดแล้วเนี่ยโอเคเรียบร้อย โอเคไม่เป็นไรเราอัพดาวก่อนเราอัพดาวก่อน
ที่น้ำยาวิเศษขมก็เพราะ ฉันทำให้ขมไง
ที่น้ำยาวิเศษขมก็เพราะฉันทำให้ขมไง ไม่นะมึงเป็นอะไรตั้งแต่มึงเล่นเกมตูดมึงดู move on ไม่ได้ใจแล้วไม่ พี่เล่นเกมจีบหนุ่มอันใหม่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปจีบตัวอื่นด้วยเนี่ย
ราบรื่นสุดๆ
เฮ้ยยังไม่ขึ้น2ดาวอยู่วะ Let's go มาช่วยใจเราทีไม่ต้องแท็กมาขอร้องแท็กมาทำไม ให้เขาไปพักครับไม่ต้องให้เขาไปยุ่งกับ stream ผมให้เขาไปพัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย3รอบติดไปนะ หวาน ผมรู้แล้วอ๋อก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะครับ GM เดี๋ยวผมขอไปเล่น Aov ก่อนนะครับผมโอเคนะโอเคนะครับผม GM เจอนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ยังไม่ออกไปอีกเหรอ คุณออกไปได้แล้วครับ ไม่ต้องมายืนมองไม่ต้องมานั่งดู ไป บ้าบอ อย่างนี้ละเพจจริง ไอ้ยังได้กูได้ไม่หยุดเลยไอ้เวน มาเถอะมาเถอะ โอ้ยทุกคนดูดิ คุณเจมส์ครับคุณจะทำลายหัวใจดวงน้อยๆของแมวตัวนี้หรือไงครับ มาแล้วลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ น่ารักที่สุดเลยครับ จะเปิดน่ารักที่สุดเลยครับจะเปิดน่ารักที่สุดเลยครับยา เป็นไงล่ะกูดวงไม่ดีแต่แมวกูดวงดีเว้ย <laughs> GM ท่านแมว ไม่คิดว่ากูดวงดีบ้างเลย ได้ไปก่อนหนึ่งตัวนะครับผมเอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย ผมเปลี่ยนเกมดูไหมเราว่าวันนี้เกมบั๊กอย่ามาว่าเกมที่ดีที่สุดในชีวิตของผมครับ Cookierun Kingdom คือเกมที่ดีที่สุดในชีวิตผมตั้งแต่ผมเคยรู้จักมาครับ I love Cookie Run better มาเลยครับ คุกกี้เราลูกคุณนายอร่อยมากเฮ้ยเฮ้ย อิเทกอะโฮ ป้า ป้า ยีเล we love you เกินไปเฮียกูบอกแล้วเกมดีคุกกี้โฮรี่เบอรี่
ขี้ขลาดอะไรกัน ผมว่าดีน้ำยาวิเศษหรือน้ำลูกพรุนสักแก้วดีล่ะ
สวยครับผมสวยครับ เอามา เรามาสุ่มอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับทุกคนนะจะได้ภายในงบ 50,000 นะ แปะเนี่ยกูน่าจะปิดกูน่าจะจบที่เมื่อกี้เนาะ กูน่าจะจบที่เมื่อกี้ว่ะ โอเคผมว่าพอดีกว่านะพอดีกว่านะเก็บไว้ไปสุ่มตัวอื่นดีกว่าเพราะอันนี้ยังไงมันก็ไม่ได้ใช้นะทุกคนโอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับการสุ่มคุกกี้รูปคุณนะครับผมยังไงใครได้กี่ดาวก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย